สารภาพตามตรงว่าตื่นเต้นมากๆวันนี้ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ที่ได้นั่งบนเนี้ย เมื่อคืน ท่านเจ้าคุณบอกอาตมาตอนเกือบเกือบสามทุ่มแล้วแหละว่าพรุ่งนี้ท่านเทศนะ เอาเอาแล้วไง เทศอะไรทีนี้ ที่ตื่นเต้นก็เพราะว่า อาตมาอายุยังน้อยด้วย แล้วก็บวชมาได้ไม่นาน ส่วนใหญ่อาตมาจะคิดว่าอ๋อการเทศนี่คือของพระครูบาอาจารย์ เพราะว่าท่านผ่านการเป็นพระมาบางทีเกินครึ่งชีวิตอะ อาตมาเป็นเด็กน้อยบวชก็ไม่นาน โยมบางคน ภาวนาเก่งกว่าอาตมาอีก โยมบางคนสามารถละเรื่องบางเรื่องได้ดีกว่าอาตมาอีก มันจึงเป็นเรื่องค่อนค่อนข้างกดดัน อาตมาอายุ ยี่สิบห้า ปีอะ บางทีทบอายุไปสามรอบ ยังไม่ได้เท่าอายุโยมเลยอะ แล้วจะเอาอะไรมาพูดกับโยมดี ทีนี้อาตมาก็เลยคิดว่า งั้นเรามาพูดเรื่อง เรื่องง่ายๆดีกว่า อย่าหาว่าสอนหรือแสดงธรรมหรืออะไรเลยก็เรียกว่าเล่าสู่กันฟังเนาะ อาตมามานึกตอนส่งน้ำเมื่อคืนว่า จะเทศอะไรดีเนาะ เทศสิ่งที่หลวงพ่อสอนดีกว่า โหแต่สิ่งที่หลวงพ่อสอนเนี่ย เยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงหมดอ่ะ เพราะว่าการเรียกมาสอนของหลวงพ่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านปันท่านมานี่เดี๋ยวจะสอนไม่ไม่ ท่านจะไม่สอนแบบนั้นการสอนของท่านก็คือ ท่านปันเดี๋ยววันนี้เก้าโมงจะไปงานนี้นี้นะ ตามขึ้นรถมา ระหว่างจะถึงงานนั่นแหละจะเป็นเวลาที่เรานั่งอยู่บนรถกันแล้วหลวงพ่อก็จะเล่าเรื่องอะไรบางเรื่องมา ไม่ได้สอนตรงๆแต่ให้เราเก็บไปคิดเอง บางทีกลับมานอนนึกสามวันแล้วแบบอ๋อ เออนี่หลวงพ่อสอนนี่ ใช่ต้องกลับมาคิดสักพักหนึ่งเลย สุภาษิตที่ยกไปเบื้องต้นว่า
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง
คือบูชาคนที่ควรบูชาเป็นมงคลแก่ชีวิต ก่อนหน้าที่จะมาบวชเนี่ยอาตมามือแข็งมาก อาตมาจะไม่ไหว้ใครง่ายๆอ่ะ ถ้าคนนั้นเขา ไม่ได้ทำตัวดีไปกว่าที่เราจะไหว้คนบางคนก็ไม่ได้สมควรแก่การที่เราจะวันทาเสียเท่าไหร่ อาตมายังจำได้เสมอตอนเด็กๆบ้านอาตมาจะมีรูปขนาดไม่ใหญ่มากรูปสักประมาณประมาณคืบคูณคืบ เป็นรูปของพระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นรูปขาวดำนั่งอยู่บนเก้าอี้เป็นมุมสี่สิบห้าองศาเฉียงเข้ามาถ่ายตัวท่าน อาตมาก็ถามแม่ พระคนเนี่ยใครทำไมถึงมีรูปอยู่ในบ้านเรา แม่อาตมาก็บอกอ๋อ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ท่านเป็นอุปัชฌาย์ของกง แล้วแม่ก็บอกว่า อุปัชฌาย์เขานับถือกันเหมือนพ่อเหมือนลูกเลยนะ โอ้ยแม่เวอร์ จะมานับถือเหมือนพ่อเหมือนอะไรได้ไง มันมันไม่ใช่หรอก มันจะเป็นไปได้ไง แม่ก็บอกจริง บทเรียนที่บ้านเราสอนเรื่องมารยาทการกินการเดิน ก็มาจากกง เพราะกงรับมาจากสมเด็จ ในสมัยก่อน ด้วยความที่ว่าอาตมาลูกเกิดมาเป็นลูกหลานชาวจีน ชาวจีนก็มารยาท ก็อย่างที่รู้ๆกัน เจ๊กนั่นแหละ เสียงดังโวยวาย แต่บ้านอาตมาจะเป็นบ้านที่เรียบร้อยที่สุด เพราะว่ากงบวชกับสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ โอ้โห จานชามสะอาดมาก พูดน้อย แต่งตัวต้องเรียบร้อย ห้ามกินข้าวเสียงดัง เป็นคนดุไปเลยในบางที ไม่มีใครกล้ายุ่งกับกง พออาตมามาบวชเนี่ย ตอนเช้าท่านเจ้าคุณจะให้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อบัณฑิตานุศาสตร์ และในนั้นก็จะมีเรื่องของสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ที่เขียนไว้ เราเลยเข้าใจว่า อ๋อ นิสัยเนี่ย ถ้าใครบวชกับสมเด็จอะ น่าจะเป็นเหมือนกันหมดแหละ แต่อาตมาก็ยังไม่เชื่อนะ ก็อืมจะเป็นอะไรได้ไง อาตมามานึกดูแล้ว ชีวิตอาตมาก็ผ่านครูบาอาจารย์มามากมาย ทั้งที่เป็นพระ และก่อนที่จะเป็นพระ อาตมาขอเล่าวัยเด็กก่อนว่า ครูคนแรกของอาตมาก็คือครอบครัวนั่นแหละ อาตมาเกิดมาในครอบครัวที่เป็นครูกัน ป้าเป็นครู ลุงเป็นครู แม่อาตมาก็เคยเป็นครู เพราะฉะนั้นเรื่องระเบียบในบ้านเนี่ย อันดับหนึ่ง ถ้าโดนตีที่โรงเรียนเนี่ย กลับมาโดนซ้ำอีก เพราะครูเขารู้จักกันหมดอ่ะ เขาก็จะโทรหากันแล้ว อุ้ยวันนี้ฉันตีหลานเธอไปหลานเธอทำแบบนี้นะ กลับบ้านมาโดนอีก โดนก้อนผมมากลับบ้านมาโดนซ้ำอีก เพราะว่า connection ครูเขาถึงกัน ครูบางคนอาตมาก็กล้าไหว้ แต่บางคนก็ไม่อยากไหว้เลย อาตมาต้องเล่าก่อนว่า เมื่อวานนี้เอง ท่านเจ้าคุณท่านนั่งดูคลิปในมือถือเป็นคลิปเด็กไหว้ครู แล้วท่านก็พูดขึ้นมาลอยๆว่า ท่านปันรู้ไหม ผมไม่อินเลย อาตมาก็นั่งนั่งนั่งฟังไป แล้วก็เก็บมาคิด อืม หลวงพ่อผมก็ไม่อิน ตอนเด็กๆอาตมาจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือ อาตมาไม่ได้อ่านหนังสือเหมือนเด็กทั่วไป สมมติว่ากอไก่สระอา ระบายสีแดงทับ อ่านว่ากา กอไก่สระอา ระบายสีน้ำเงินทับ อ่านว่ากราบ อาตมาจะมีการผสมเสียงเองระหว่างตัวหนังสือกับสี คุณครูมาเจอ โทรหาพ่อเดี๋ยวนั้นเลย บอกว่าให้ลูกย้ายไปเรียนโรงเรียนเด็กพิเศษซะ ลูกเป็นเด็กเอ๋อ ดีนะพ่ออาตมาไม่เชื่อ ไม่งั้นนั่งน้ำลายยืดไปแล้วแหละ พ่อก็ยังทู้อยู่ จนผ่านไปได้ประมาณปสองก็ถึงอ่านหนังสือรู้เรื่อง ก็ถือว่าพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วๆไป แต่คุณครูก็จ้องว่าเด็กคนเนี้ยเด็กพิเศษ เด็กเรียนไม่รู้เรื่องอ่ะ ต้อง ต้องย้ายโรงเรียนไปเรียนกับเด็กพิเศษอะไรเงี้ยน่ะ อาตมาก็แบบ จริงเหรอ อาตมาเป็นเด็กอย่างนั้นจริงเหรอ กลับมาก็จะถามแม่ว่าแม่ กูก็บอกหนูปัญญาอ่อน หนูปัญญาอ่อนจริงๆเหรอ แม่โอ้ยอย่าไปฟังเลยครูแบบนี้ อาตมาก็เลยค่อนข้างฝังใจกับครู แล้วก็มีแผลในใจกับครูมาตั้งแต่เด็ก แผลนี้มาถูกยกเลิก ได้มาบรรเทาจริงๆก็ตอนเรียนมหาลัย อาตมาเรียนในมหาลัยเอกชนที่หนึ่ง เป็นมหาลัยเอกชนที่แพงด้วยนะ แพงอันดับหนึ่งของประเทศเลย แต่ดันไปเรียนอยู่ในคณะเกษตร ซึ่งคณะเกษตรก็ไม่ค่อยมีตังค์กันหรอก ม.ต้นถึงม.ปลายเรียนชายล้วนแล้ว มาเรียนมหาลัยเรียนคณะเกษตรก็ยังเป็นชายล้วนอีก แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่ครูสอน เขาไม่ได้สอนแค่การมีอาชีพ สิ่งที่ได้มาแล้วไม่รู้ว่า ไปอยู่ที่อื่นจะได้แบบนี้หรือเปล่า คือสิ่งที่อาตมาสามารถยึดมั่นกับมันได้จนตาย สิ่งนั้นเรียกว่าอุดมการณ์ อาตมายังจำทางเข้าของคณะอาตมาได้ เหนือขึ้นไปของประตูจะมีเขียนไว้ว่า เปิบข้าวทุกข่าวคำจงสูจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้น่ะมีรสให้ชิมชดทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนจนขมขื่นและเขียวคาว ด้วยความที่ว่าอาจารย์ของอาตมาอยู่ในยุคของปฏิวัติเขียว ปฏิวัติเขียวคือการปฏิวัติเกษตรครั้งใหญ่ เป็นการปฏิวัติจากที่เราทำไร่ไถนาด้วยควาย เรามาใช้เครื่องยนต์ เราเริ่มมีท่อสูบน้ำ เริ่มมีทฤษฎีเกษตรใหม่ๆ จากต่างประเทศเข้ามา นั่นคือนักศึกษาเกษตรชุดแรกๆที่เข้ามา โดยคณาจารย์ยุคนั้นจะเรียกว่าหม่อมเจ้าสิทธิพร หม่อมเจ้าสิทธิพรท่านเป็นบิดาเกษตรไทย ถ้าใครบอกว่าเป็นลูกศิษย์หม่อมเจ้า แน่นอนคนนั้นจะอุดมการณ์แน่นมาก คุณครูที่มหาลัยสอนให้อาตมาตั้งใจเรียนแบบที่อาตมาไม่เคยเป็นมาก่อน เวลาบ้านอาตมาขายปุ๋ย อาตมาเข้าไปช่วงเทอมแรกๆก็ยังไม่ตั้งใจเรียน คุณครูก็ชี้หน้าอาตมาแล้วก็บอกว่า รัชตะ เธอน่ะอย่าคิดว่าเธอเอาเงินของพ่อของแม่เธอมาเรียนนะ อย่าคิดว่าพ่อแม่เธอมาเรียนแล้วเธอจะไม่ตั้งใจเรียน ไอ้เงินที่พ่อแม่เธอส่งอ่ะ มันคือเงินของเกษตรกรที่เขามาซื้อยา เกษตรกรเขาเป็นคนส่งเธอเรียน เธอจะมาอิเละเขะขะแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห อาจารย์คนนี้เป็นใครอ่ะ ทำไมเตือนสติเราได้หนักแน่นขนาดนี้อ่ะ บางที ด้วยความที่ว่าเราเรียนอยู่ในมหาลัยเอกชนก็จะมีเด็กรวยๆมาอวดกัน ใส่นาฬิกาอวดกัน ขับรถมาอวดกัน พกหญิงมาอวดกัน แต่ในขณะที่เด็กเกษตรก็ นั่งรถไถมาเรียนบ้าง นั่งรถอีแต๊ก รถกวาดใบไม้มาเกาะเกาะเข้ามา เพราะว่าเราจะสนิทกับภารโรงเป็นพิเศษ เวลามหาลัยจะตัดต้นไม้จะตัดอะไรก็จะเรียกเด็กเกษตรไป เราก็จะติดกับสนิทกับพวกนักการ นานเข้านานวันนึกน้อยใจ อาจารย์อาตมาก็สอนว่า เงินทองอ่ะมายา ข้าวปลาของจริง เกิดสงครามขึ้นมา ไอ้รถหรูมันทำอะไรได้ไหม สาวสวยมันจะช่วยอะไรได้ เรามีข้าวมีปลาเกิดสงครามเราก็ยังใช้ได้อยู่ คุณอย่าไปน้อยใจในอาชีพคุณเลย อาชีพเนี่ยกระดูกสันหลัง ถ้าไม่มีพวกเราพวกเขาจะอยู่ยังไง ลองพวกเราหยุดปลูกข้าวสักหนึ่งปีสิ ประเทศไทยจะอยู่ได้ไหม โอ้จริงนะ อาตมาเลยกลายเป็นว่ามีความคิดเนี่ยแฝงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว จบปีสี่ปุ๊บอาตมาบวชเลย ตอนแรกแม่จะให้บวชไม่บวช หัวเด็ดตีนขาดไม่บวชจะบวชทำไม ไม่มีประโยชน์ไปทำงานทำอะไรดีกว่า เราก็มีธุรกิจต้องรีบทำงาน เราหยุดไปปีนึงอ่ะ แต่ชาวบ้านเขาไปถึงไหนแล้ว ลูกค้าหนีหมด แม่ก็อ่ะบวชได้ เดี๋ยวบวชให้ แล้วจะบวชให้สุดๆเลย สุดลิ่มไปเลย แล้วแม่ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะ ถ้างี่เง่าวันเดียวเลิก ปรึกษากับพ่อ พ่ออาตมาก็บวชนานเหมือนกัน บวชสามพรรษา บวชที่วัดป่า พ่อเอาไง อุปัชฌาย์ ตอนนั้นเมืองชลเหลืออุปัชฌาย์อยู่สามคน อยู่สามท่าน ท่านหนึ่งชรามากและ ชราจนไม่น่าจะสอน นวกะไหว เพราะว่าท่านก็มี มีภาระทางสังขารของท่าน อีกรูปหนึ่งไส้ออกมากองข้างนอกแล้ว อีกรูปหนึ่งเคยเจอตอนเด็กๆ ล่ำลือกันว่าท่านดุมาก ชื่อ ไม่รู้จักชื่อท่าน แต่คนเรียกท่านว่าเจ้าคุณวัดน้ำ เคยเห็นในรูป เคยเห็นมาที่วัดบ้านสวน แต่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งด้วยเพราะว่าดุ จนวันหนึ่งที่วัดบ้านสวนมีคุยกับสำนักพุทธเรื่องทำวัดต่างๆนานา ได้เจอเจ้าคุณวัดน้ำตัวเป็นๆ แล้วก็พระ เป็นพระจากที่อื่นมา ท่านใส่จีวร จีวรไม่ได้เป็นสีเนี่ย แต่เป็นสี สีเหมือนใยสังเคราะห์ สีแวบๆแวบๆ ท่านเจ้าคุณก็บอกว่า โอ้ย จีวรแบบเนี้ย อย่าเก็บมาใส่เลย ไปใส่ที่อื่นเถอะ มันประจานกิเลสให้โยมเห็น ไอ้จีวรแบบเนี้ย เก็บไว้ใส่ตอนนอนเถอะ อาตมากลับมานั่งนึกที่บ้าน พระใส่จีวรนอนนี่พระตายหรือเปล่า พระองค์เนี่ย น่าจะใช้ได้ เอาละพ่อลองไปดูวัดก่อน วนเข้ามาในวัด โอ้โหต้นไม้เพียบเลยน่าจะอยู่ได้แหละไม่มีปัญหา ลองมาคุยกับอุปัชฌาย์ลองมาดูก่อน เผื่อคนนี้ไม่ใช่จะได้เปลี่ยนทัน มาเจอก็คุยคุยกันไปสักพักเออได้อุปัชฌาย์คนนี้แหละน่าจะสอนได้ แต่ก็ยังกลัวท่านอยู่เพราะตอนนั้นคนล่ำลือมาล่ำลือถึงอำเภอเมืองอะว่าท่านดุ อาตมาถามก่อนว่าแล้วจะบวชวันไหนดีครับมีฤกษ์มีอะไรหรือเปล่า อาตมาสรุปคำพูดที่ท่านพูดกับอาตมามาว่า ฤกษ์งามยามดี คือเลิกรอเวลาแล้วว่างพอดี เออจริงนะ ฤกษ์งามยามดีมันแค่นี้เองอะ ทำไมเราเราทำชั่วได้ทุกนาทีแต่เราทำดีเราต้องดูฤกษ์ยามอะ มันมันไม่แฟร์เลย เราควรทำดีได้ทุกวินาทีสิทำไมเราต้องดูฤกษ์ด้วย พระองค์เนี่ย โอเคเลยถ้าจะเรียนขอเรียนกับพระคนเนี่ยแหละ ถ้าจะต้องเป็นลูกใครสักคนหนึ่งลองดู พอมาถึงท่านเจ้าคุณก็รู้ว่าอาตมามาเพื่ออยากศึกษา โอ้โหทีนี้พาศึกษาไม่หยุดเลย พาไปไหนตอนไหน หลายที่ ท่านก็พาอาตมาไปนะ อาตมาไม่เคยเจอพระดีอาตมาก็จะบ่นกับหลวงพ่อว่าแบบหลวงพ่อผมไม่กราบพระมายี่สิบสามสิบปีแล้วผมไม่รู้จะกราบทำไมผมไม่เคยเจอพระดีให้กราบเลย อาตมารู้สึกว่าอาตมาเป็นคนโง่มากเลยที่พูดแบบนั้นน่ะ มีคนบอกว่า ในดินมีทอง อาตมาไปขุดดินแถวบ้าน อาตมาไม่เจอทอง แล้วอาตมาก็มาตะโกนเวลเวลว่าโอ้ยในดินไม่มีทองโม้ ทั้งๆที่การที่จะไปเจอทองอ่ะ เราต้องไปที่เหมือง เราจะเจอพระดีได้ยังไงในเมื่อเราไม่เข้าวัด เราไม่ไหว้พระแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาดีไม่ดี งานแรกอาตมาจำได้ยังจำวันแรกได้เสมอที่หลวงพ่อพาไปไปดู ท่านจะบอกตลอดว่า ดูไว้แล้วก็เก็บมาศึกษานะ วันแรกไปที่วัดจีนสโมสร เจอพระหลวงจีน แต่งตัวเหมือนพระถังซัมจั๋ง โอ้อาตมาช็อกมาก แล้วสวดอะไรไม่รู้อ่ะ แบบหลวงพ่ออะไรอ่ะ อืมดูไว้เนี่ยหลวงจีนข้างๆเนี่ยมีวัดยวนด้วยนะโอ้โหแค่แค่หลวงจีนผมก็ปวดหัวแล้ว คือเขาไม่ได้มีแค่แค่แค่พระสวดเขาจะมีเครื่องกระทบของเขาด้วย ตอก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 สวดเขาไม่รู้เรื่องเลยเสียสมาธิมาก ในงานเดียวกันนอกจากเจอหลวงจีนแล้ว ก็ยังเจอพระที่มาจากภาคเหนือ ก็ไม่ได้สวดเหมือนเราอีก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเฮ้ยสำเนียงอะไรอ่ะ ทำไมเราไม่เคยได้อะไรได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หนักๆเข้าไปเจอพระมอญ นะโมตัสสาวภะคะวัตตาวโอ้โห โลกของพระยังมีอะไรอีกมากที่อาตมาไม่รู้อ่ะ อาตมายังจำเสมอว่าแบบโอ้โหหลวงพ่อพาไป พาไปหลายที่แล้วท่านก็จะสอนไปเรื่อยๆ บางวันท่านพาไปสวรรค์ ก็สวรรค์จริงๆนะ พาไปดูวัง พาไปดูวัดพาไปดูวิหาร โอ้โหมันสวยงามตะการตา เชื่อไหมอาตมามามองวัดสวยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ แต่บางทีนั่งรถผ่านแล้วท่านแบบเออดูสิโบสถ์วัดนี้สวยดีเนาะ อืมสวยครับ อาตมาก็แบบเฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้มองวัดสวยวะจากที่เมื่อก่อนไม่เคยมองมาก่อนเลยอ่ะ บางวันก็พาไปนรก นรกจริงๆ พาไปเจอศพบ้าง ไปคุกบ้าง ไป โอ้โหไปไปที่ที่บางทีเราก็สะเทือนใจ เรื่องที่สะเทือนใจที่สุด หลวงพ่อท่านไม่ได้สอนหรอกแต่ท่านพาไปดูแล้วมันเหมือนมันเป็นบทเรียนสอนเราเองอะ ครั้งหนึ่ง ท่านไม่ได้จำกัดแค่ในวงพุทธศาสนาท่านพาไปบ้านซิสเตอร์ลอเรนโซ ซิสเตอร์ลอเรนโซนี่เป็นบ้านเด็กที่ บางคนติด เอช ไอ วี บางคนเอามาทิ้งในถังขยะ พ่อติดยาแม่ติดคุกคนเลี้ยงตายไปตั้งแต่โควิด เด็กคนนี้ไม่รู้ว่าเคยเห็นพระหรือเปล่านะ แต่เขาเจออาตมาเขาอาตมารู้สึกสะท้อนใจมากเลยอ่ะ มันทำให้อาตมารู้สึกว่าโอ้ อาตมานี่เป็นเด็กที่โชคดีสุดๆเลยอ่ะ อาตมาโตมาในครอบครัวที่ท่ามกลางความรัก มีพ่อมีแม่อยากได้อะไรก็ได้ อยากส่งเรียนที่ไหนก็ส่งขนาดอาตมามาบวชนี่ สามสี่ ปียังไม่มีผลกระทบต่อชีวิตเท่าไหร่เลย ทั้งๆที่คนอื่นไม่ได้มีโอกาสขนาดนี้ ตอนกำลังจะกลับมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งมากอด กอดตรงนี้ปุ๊บซิสเตอร์ก็ตัวโยงเลยตกใจกำลังจะแยกเด็กอาตมา ไม่เป็นไรหรอก เด็กคนนั้นพูดกับอาตมาว่า คุณน้าตัวเหลืองจะกลับแล้วหรอคะ โอ้โหน้ำอาตมาก็แบบได้แต่กั้นแบบไม่เดี๋ยวมันจะเสียสมณะสารูปรีบขึ้นรถดีกว่า สะท้อนใจสุดๆบางทีอ่ะอาตมาเคยพูดกับแม่ว่า ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่นะป่านเนี่ยหนูอยู่ในคุกละ ไม่จำเป็นต้องมาทำตัวดีอะไรแบบนี้หรอกพูดพูดประมาณประชดพ่อแม่ แต่พอไปเจอคนที่อยู่ในคุกจริงๆอ่ะ น่ากลัว บางทีหลวงพ่อท่านไปเทศอาตมาติดตามไปอ่ะ บางคนลากตวนมาเลยอ่ะ อาตมาก็กลัวแล้วก่อนหน้านั้นเพราะหลวงพี่เจี๊ยบท่านเคยไปแล้วก็เกิดจลาจลแล้วท่านก็โดนขังไว้ข้างในอ่ะ แล้วท่านก็มาพูดยิ้มๆว่าโอ้ยผมกลับมาช้าข้างในเขามีจลาจลครับผมติดอยู่ข้างในไม่ได้ออกมาเลยโทรหาใครก็ไม่ได้ ตอนหลวงพ่อ ชวนอาตมาไปคุกไม่ไปครับ ไปทำไมหลวงพ่อ ก็ไปเทศในคุก คนบางคนก็อายุห่างจากอาตมาไม่เท่าไหร่ แต่เราในผ้าเหลืองกับเขาในโซ่ตรวนน่ะ มันผิดกันจนเรา เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบชีวิตเราทำไมโชคดีขนาดนี้นะ อย่างเรื่องปูชนียจะปูชนียานังเนี่ย ด้วยความที่ว่าอาตมาเป็นคนไม่กราบคน หลวงพ่อก็เคยพาอาตมาไปกราบพระที่เป็นสุปฏิปันโน รูปเนี่ยพระแท้ เกิดมาเป็นพระ รัตนโกสินทร์คงไม่มีอีกแล้ว กับคนบางคนที่ ห่มผ้าเหลืองเฉยๆ ไม่อยากกราบอ่ะ เวลากราบอาตมาก็จะไปต่อหลังหลวงพ่อ แล้วก็กราบ อุปัชฌาย์อาตมาอยู่ข้างหน้า อาตมากราบท่านไม่ได้กราบแล้วสักหน่อย มันก็ทำ ทำให้เราสบายใจ เพราะว่า คนบางคนเราตะขิดตะขวงใจมันเป็นอกุศล ท่านก็จะสอนว่าดูไว้ อะไรที่เราไม่ชอบเราก็ดูไว้ ด้วยความที่ว่าเราดูมาเยอะ เราก็เลยไม่ทำแบบนี้กับคนอื่น บางทีคำสอนของท่านมันก็แฝงมาโดยที่เราไม่รู้ตัว อาตมาก็เลยรู้สึกว่า โอ้ นี่แหละ คำว่าครูบาอาจารย์อย่างที่แม่เคยสอนว่า กราบหมอน กราบห้าครั้งนะ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบพ่อแม่ กราบครูบาอาจารย์ อาตมาจะไม่กราบครูบาอาจารย์ จนตอนนี้อาตมารู้สึกว่าอาตมาสามารถกราบครูบาอาจารย์ได้อย่างสนิทใจแล้วแหละ เพราะไม่ว่าจะพระอาจารย์ของอาตมาอีกสามรูป ก็ล้วนเป็นพระดี อุปัชฌาย์อาตมาก็ล้วนเป็นพระดี ถ้าไปนั่งแยกกันอาตมาภูมิใจในตัวพระอาจารย์ทุกคนมากว่าแบบ โอ้ อุปัชฌาย์เรา พระอาจารย์เราไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเวรจะกรรมหรืออะไรที่ส่งอาตมามาที่นี่ แต่อาตมาคิดว่าที่นี่เป็นที่ที่ เหมาะกับอาตมาที่สุดเลย อาตมามีสภาพแวดล้อมที่ดี มีอุปัชฌาย์ที่ดี มีพระอาจารย์ที่ดี มีน้องๆเณรที่ดี มีวัดที่เหมาะแก่การอยู่ อาตมาเลยอยู่มาได้ถึงสามปี มันไม่ใช่ว่าแค่เรื่องวัดบ้านสวน ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องบวชนาน มันกลายเป็นว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ผูกพันไปกับมัน แล้วเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวฉันหายสงสัยก่อน ฉันยังมีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีกเยอะเลย และฉันก็คงต้องเรียนมันไปตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม ฉันคง คงต้องตั้งคำถามกับมันเรื่อยๆ เพราะเนื้อแท้ของพุทธศาสนาคือสิ่งที่เรียกว่า ปรัชญา เมื่อเรารักที่จะเรียนรู้ เราจึงตั้งคำถาม แล้วเจ้าคุณก็ไม่เคยจะปิดกั้นคำถามของอาตมาเลย การแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีประการฉะนี้